สวัสดีค่ะ คลิปนี้ครูก็จะมาอธิบายใบงานนะคะ เกี่ยวกับการเขียนจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกินนะคะ ซึ่งคลิปที่แล้วครูก็อธิบายเกี่ยวกับการเขียนเศษเกินให้อยู่ในรูปจำนวนคละแล้วนะคะ อันนี้ก็จะสลับกันนะคะ การเขียน จำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกิน วิธีการง่ายๆเลยนะคะ ก็คือ ให้ใช้ ให้ใช้ ส่วนคูณด้วย จำนวนเต็ม แล้วก็บวกด้วยเศษนะคะอ่ะเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ เช่นจำนวนเต็มสี่ เศษ สิบสาม ส่วนสิบห้านะคะ เราก็ใช้ ส่วน คือสิบห้านะคะ คูณด้วยจำนวนเต็ม คือสี่ นะคะ ใส่วงเล็บ บวกด้วยเศษ ก็คือ สิบสาม นะคะ จากนั้นเราก็ตั้งคูณแล้วก็บวกตามปกตินะคะ อ่ะสี่คูณห้าเป็นยี่สิบใส่ศูนย์ทดสองนะคะ สี่ หนึ่งเป็นสี่บวกสองเป็นหกนะคะในวงเล็บ เราเสร็จแล้วจากนั้นก็ไปบวกกับ สิบสาม นะคะ ก็ได้ เจ็ดสิบสาม นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาตัวนี้จะเป็น เศษนะคะ ตัวนี้จะเป็นเศษ แล้วเราก็ไปเขียน นะคะ เท่ากับเศษเจ็ดสิบสาม ส่วนจะเป็นตัวเดิมคือสิบห้า ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะดังนั้นจำนวนคละ จำนวนเต็มสี่เศษสิบสามส่วนสิบห้าเวลาเขียนเป็นเศษเกินก็จะได้ เศษเจ็ดสิบสามส่วนสิบห้านั่นเองนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ตัวอย่างต่อไป ตัวอย่างต่อไป จำนวนเต็ม สิบห้า เศษ ห้า ส่วนหก เท่ากับอ่ะจำวิธีการได้ไหมคะ อันดับแรกให้ใช้ส่วนคูณด้วยจำนวนเต็มนะคะ เราก็สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะว่าการคูณมีสมบัติการสลับที่ได้นะคะ คือให้เอาตัวมากตั้ง เราจะได้คูณง่ายนะคะ นั่นก็คือ สิบห้า คูณหก สิบห้า คือตัวนี้นะคะ หก คือตัวนี้ ปิดวงเล็บ บวกด้วยเศษคือห้า อ่า เราก็เอา สิบห้า คูณหก หก ห้า เป็น สามสิบ ใส่ศูนย์ทดสามนะคะ หก หนึ่ง เป็นหก บวกสาม เป็นเก้า นะคะ นั้นก็บวกห้า ก็จะเป็น เก้าสิบห้า ผลลัพธ์ที่ได้มันคือเศษนะคะ อย่าลืมนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้คือเศษ เราก็นำไปเขียนเป็นเศษเกินก็จะได้ เก้าสิบห้า ส่วนคือตัวเดิม ส่วนคือตัวเดิม นั่นก็คือหกนะคะ ดังนั้นจำนวนเต็ม สิบห้า เศษห้าส่วนหก เขียนเป็นจำนวนคละได้ เศษเก้าสิบห้าส่วนหกนะคะ ตัวอย่างอีกหนึ่งข้อนะคะ เศษ ยี่สิบเอ็ด อ่า ขอโทษนะคะ จำนวนเต็ม ยี่สิบเอ็ด เศษ สี่ ส่วน เก้า นะคะ เท่ากับ อ่า เราก็ใช้จำนวนเต็มก็คือ ยี่สิบเอ็ด ตัวนี้ คูณด้วยส่วนคือ เก้า ตัวนี้ แล้วก็บวกด้วยเศษคือ สี่ นะคะ แล้วเราก็คิดคำนวณ เก้า คูณ หนึ่ง เป็น เก้า เก้า สอง เป็น สิบแปด บวก สี่ เท่ากับ อ่า เก้า บวก สี่ เป็น สิบสาม ใส่ สาม ทด หนึ่ง นะคะ แปด บวก หนึ่ง เป็น เก้า ร้อยเก้าสิบสาม อย่าลืมนะคะ ตัวนี้คือเศษ ดังนั้นจำนวนเต็ม ยี่สิบเอ็ด เศษ สี่ ส่วน เก้า เขียนเป็นเศษเกินได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ส่วน เก้า ค่ะ อ่ะ นักเรียนอย่าลืมนะคะ เวลาที่มีเครื่องหมายวงเล็บให้เราคิดคำนวณจากข้างในวงเล็บก่อนนะคะ แล้วค่อยไปทำจำนวนอื่น อ่ะ คลิปนี้เป็นการอธิบายเกี่ยวกับการเขียนจำนวนคละเป็นเศษเกินนะคะ ซึ่งน่าจะไม่ยากหลายๆคนคงเข้าใจแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ